ยินดีต้อนรับสู่ Poddee พื้นที่ของการตกผลึกทางความคิด เพื่อชีวิตที่ดีกว่า เดิมพันของการต่อสู้ไม่ได้วัดกันที่ว่า ใครออกหมัดได้เร็วกว่า แต่อยู่ที่ว่าใครมองเห็นความตายได้ชัดเจนกว่ากัน คุณเคยสังเกตไหม ในโลกที่หมุนเร็วอย่างบ้าคลั่ง ผู้คนที่วิ่งพล่านด้วยความตื่นตระหนก มักจะเป็นคนแรกที่ล้มลง ในขณะที่ยอดฝีมือที่แท้จริง กลับยืนสงบนิ่ง ราวกับหินผา ท่ามกลางพายุฝน นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือศาสตร์แห่งใจนิ่ง ยิ่งแกร่ง ปรัชญาเก่าแก่ที่ถูกหลงลืมไปในยุคดิจิทัล ยุคที่เราถูกสอนให้เชื่อว่า ความเร็วคือพระเจ้า และความเงียบคือความพ่ายแพ้ แต่วันนี้ผมจะพาคุณเดินสวนทางกับความเชื่อเหล่านั้น เพื่อค้นพบว่าทำไมความสงบถึงเป็นอาวุธสังหารที่รุนแรงที่สุดในสนามรบของชีวิต ลองจินตนาการถึงดาบที่ถูกกวัดแกว่งอย่างบ้าคลั่ง ไร้ทิศทาง ไร้เป้าหมาย มันดูน่ากลัว แต่มันเต็มไปด้วยช่องโหว่ เปรียบเสมือนจิตใจของคนส่วนใหญ่ในปัจจุบัน ที่ถูกรบกวนด้วยเสียงแจ้งเตือน ข่าวสาร และความกังวลตลอดเวลา จิตที่ไหวนิ่ง ย่อมมองไม่เห็นเงาสะท้อนในน้ำฉันใด จิตที่ว้าวุ่นย่อมมองไม่เห็นโอกาสฉันนั้น พลังที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการระเบิดอารมณ์ออกไป แต่มันเกิดจากอัดแน่นอยู่ภายใน เหมือนคันธนูที่ถูกง้างจนสุดสาย นิ่ง สนิท เกร็งจนถึงขีดสุด รอคอยจังหวะเพียงเสี้ยววินาที เพื่อปล่อยลูกศรออกไป ความนิ่งจึงไม่ใช่การนอนเฉยๆ แต่มันคือการรวบรวมพลังงานทั้งหมดที่มีไว้ที่จุดจุดเดียว เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเคลื่อนไหวที่สำคัญที่สุด เมื่อคุณนิ่ง คุณจะได้ยินในสิ่งที่คนอื่นไม่ได้ยิน คุณจะเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองข้าม ในการเจรจาธุรกิจ คนที่พูดมากที่สุดมักจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบ เพราะเขาเปิดเผยไพ่ในมือจนหมดเปลือก แต่คนที่นั่งฟังด้วยแววตาสงบนิ่ง อ่านภาษากาย และรอคอยจังหวะที่คู่สนทนาหลุดปาก นั่นแหละคือผู้คุมเกม หรือในสนามกีฬา นักเตะที่วิ่งไล่บอลอย่างบ้าคลั่ง มักจะหมดแรงก่อนจบเกม ต่างจากผู้เล่นระดับโลกที่รู้ว่าจะต้องไปยืนตรงไหน โดยใช้แรงให้น้อยที่สุด แต่ได้ผลลัพธ์มากที่สุด ความนิ่งคือการสงวนพลังงาน มันคือการบริหารทรัพย์สินที่มีจำกัด เพื่อใช้ในการโจมตีจุดตายเพียงครั้งเดียว แต่การจะเข้าถึงสภาวะความนิ่งระดับนั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายเพียงแค่การนั่งหลับตา มันคือการต่อสู้กับศัตรูที่ร้ายกาจที่สุด นั่นคือเสียงในหัวของคุณเอง ความกลัว ความลังเล ความโกรธ สิ่งเหล่านี้คือคลื่นที่พยายามจะซัดเรือของคุณให้ล่ม ปัญหาคือ คนส่วนใหญ่พยายามจะตะโกนแข่งกับพายุ พยายามจะสู้กับความคิด ซึ่งนั่นมีแต่จะทำให้สถานการณ์เลวร้ายลง วิธีการที่ถูกต้องไม่ใช่การต่อต้าน แต่คือการทำความเข้าใจกับกลไกบางอย่าง กลไกที่จะเปลี่ยนพายุอันบ้าคลั่งให้กลายเป็นสายลมที่ช่วยหนุนหลังคุณ และกุญแจดอกแรกที่จะไขประตูบานนี้ ซ่อนอยู่ภายใต้ลมหายใจของคุณ ใช่ ลมหายใจ สิ่งพื้นฐานที่สุดที่เราทำอยู่ตลอดเวลา แต่กลับมองข้ามมันไป การควบคุมลมหายใจ คือจุดเริ่มต้นของการยึดครองป้อมปราการทางจิตใจ เมื่อคุณโกรธ ลมหายใจจะสั้นและตื้น เมื่อคุณกลัว ลมหายใจจะติดขัด แต่เมื่อคุณนิ่ง ลมหายใจจะลึกและยาว การบังคับร่างกายให้หายใจอย่างช้าๆ คือการส่งสัญญาณหลอกสมองว่าเราปลอดภัย แม้ว่าสถานการณ์ตรงหน้าจะวิกฤตแค่ไหนก็ตาม มันคือการแฮกระบบประสาทเพื่อให้คุณยังคงสติสัมปชัญญะได้ ในขณะที่คนอื่นสติแตกกระเจิงไปแล้ว นี่คือเทคนิคที่หน่วยรบพิเศษและจอมยุทธใช้เหมือนกัน เพื่อรักษาความเยือกเย็นในวินาทีเป็นตาย เมื่อลมหายใจถูกควบคุม จิตใจจะเริ่มตกตะกอน เหมือนน้ำขุ่นในแก้วที่ถูกวางทิ้งไว้ ฝุ่นผงแห่งอารมณ์จะค่อยๆจมลงสู่ก้นแก้ว เผยให้เห็นความใสกระจ่างที่อยู่ด้านบน ในสภาวะนี้ คุณจะเริ่มแยกแยะได้ว่า อะไรคือข้อเท็จจริง และอะไรคือการปรุงแต่ง เสียงด่าทอจากเจ้านายเป็นเพียงคลื่นเสียงที่กระทบหู ความหมายที่ทำให้เจ็บปวด คือสิ่งที่ใจเราปรุงแต่งขึ้นมาเอง รถที่ติดยาวเหยียดบนถนนเป็นเพียงสภาวะทางกายภาพ ความหงุดหงิดคือปฏิกิริยาที่เราเลือกที่จะสร้างขึ้น หรือไม่สร้างก็ได้ เมื่อคุณเห็นความจริงข้อนี้ คุณจะเริ่มกลายเป็นผู้สังเกตการณ์แทนที่จะเป็นผู้ถูกกระทำ คุณจะมองเห็นอารมณ์ตัวเองเหมือนเมฆที่ลอยผ่านไป ไม่ใช่ตัวตนของคุณ วินาทีที่คุณแยกตัวออกมา เป็นผู้สังเกตการณ์นั่นแหละคือวินาทีที่คุณเริ่มสะสมความแกร่ง จิตใจที่ไม่กระเพื่อมตามแรงยั่วยุ คือเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุด ใครจะด่า ใครจะว่า ใครจะกดดัน คุณเพียงแต่รับรู้ แต่ไม่รับเอามาใส่ใจ พลังงานด้านลบของพวกเขาจะสะท้อนกลับไปหาตัวเขาเอง เหมือนการชกหมัดใส่กำแพงเหล็ก ยิ่งเขาใส่แรงมากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งเจ็บตัวมากเท่านั้น ในขณะที่คุณยังคงยืนตระหง่านไร้รอยขีดข่วน นี่คือศิลปะการต่อสู้โดยไม่ต้องออกอาวุธ คือการชนะโดยไม่ต้องรุกราน คือความเหนือชั้นของผู้ที่ควบคุมตนเองได้ แต่ระวังให้ดี ความนิ่งในระดับนี้อาจนำมาซึ่งความเข้าใจผิด คนรอบข้างอาจมองว่าคุณเย็นชา ไม่ใส่ใจ หรือแม้กระทั่งหยิ่งยโส แรงกดดันจากสายตาคนอื่น อาจจะเริ่มสั่นคลอนความมั่นใจของคุณ มันจะเริ่มตั้งคำถามว่า สิ่งที่คุณทำอยู่นั้นถูกต้องจริงหรือ หรือคุณควรจะกระโจนลงไปในบ่อโคลนแห่งอารมณ์ เหมือนกับคนอื่นๆ เพื่อให้ดูเป็นปกติ มนุษย์เราเป็นสัตว์สังคม และความกลัวการแปลกแยกนั้นฝังลึกอยู่ใน ดี เอ็น เอ บททดสอบต่อไปจึงไม่ใช่แค่การนิ่งต่อศัตรู แต่การนิ่งต่อความคาดหวังของมิตรสหาย ซึ่งยากเย็นยิ่งกว่าการสู้กับศัตรูร้อยเท่า ความกดดันทางสังคมคือกระแสน้ำเชี่ยวที่พร้อมจะพัดพาหินผาให้ทลายลง แต่จอมยุทธที่แท้จริงย่อมรู้ดีว่าหินผาไม่เคยแคร์กระแสน้ำ มันเพียงแค่ดำรงอยู่ตรงนั้นอย่างมั่นคง การยืนหยัดในจุดยืนของตัวเอง โดยไม่หวั่นไหวต่อคำวิจารณ์ คือก้าวสำคัญของการยกระดับจิตวิญญาณ คุณต้องกล้าที่จะแตกต่าง กล้าที่จะเงียบในวงสนทนาที่เต็มไปด้วยการนินทา กล้าที่จะช้าในโลกที่เร่งรีบ การทำเช่นนี้ไม่ใช่การต่อต้านโลก แต่เป็นการสร้างศูนย์กลางแรงดึงดูดขึ้นมาใหม่รอบตัวคุณ เมื่อคุณสร้างศูนย์กลางความสงบได้สำเร็จ สิ่งมหัศจรรย์จะเกิดขึ้น พวกคนที่กำลังร้อนรนจะเริ่มถูกดึงดูดเข้ามาหาคุณโดยไม่รู้ตัว พวกเขาจะรู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่ใกล้คุณ คำพูดของคุณจะมีน้ำหนักมากขึ้น แม้คุณจะพูดเพียงไม่กี่คำ เพราะมันกลั่นออกมาจากความเงียบ ไม่ใช่ความพล่อย ความน่าเกรงขามจะก่อตัวขึ้นรอบกายคุณ ไม่ใช่เพราะคุณทำตัวน่ากลัว แต่เพราะคุณดูคาดเดาไม่ได้ คนที่นิ่งลึกมักซ่อนศักยภาพที่มองไม่เห็น ทำให้คู่ต่อสู้ไม่กล้าบุมบาม นี่คือกุศโลบายชั้นเลิศ การทำตัวลึกลับและสงบนิ่ง คือการข่มขวัญศัตรูที่ดีที่สุด ถึงจุดนี้ คุณพร้อมแล้วที่จะเปลี่ยนความนิ่งให้กลายเป็นการกระทำที่เฉียบคม เมื่อโอกาสมาถึง คุณจะไม่ลังเลแม้แต่นิดเดียว การตัดสินใจของคุณจะคมกริบ เพราะมันผ่านการกรองจากจิตที่ว่างเปล่า ปราศจากความกลัวและความโลภ เหมือนซามูไรที่ชักดาบฟันเพียงครั้งเดียวแล้วเก็บเข้าฝัก รวดเร็ว แม่นยำ และจบงานทันที ไม่มีการเคลื่อนไหวที่สูญเปล่า ทุกการกระทำมีเป้าหมาย นี่คือประสิทธิภาพสูงสุดของมนุษย์ ที่เกิดขึ้นได้เฉพาะในสภาวะ flow state หรือสภาวะลื่นไหล ที่จิตใจเป็นหนึ่งเดียวกับการกระทำ ทว่าอำนาจของความนิ่งนั้นหอมหวาน และมันอาจจะเป็นกับดักที่อันตรายที่สุด หากคุณยึดติดกับความสงบจนกลายเป็นความเฉื่อยชา หากคุณใช้ความนิ่งเป็นข้ออ้างในการหนีปัญหา หรือหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบ เส้นแบ่งบางๆ ระหว่างความสงบกับความขี้ขลาดกำลังจะถูกทดสอบ เมื่อพายุลูกใหญ่ที่สุดในชีวิตกำลังจะพัดเข้ามา พายุที่จะพังทลายกำแพงความสงบที่คุณเพียรสร้างมาทั้งหมด และกระชากคุณกลับลงสู่ขุมนรกแห่งความวุ่นวายอีกครั้ง วิกฤตการณ์ที่แท้จริงไม่เคยมาพร้อมสัญญาณเตือน มันมักจะมาในรูปแบบของความสูญเสีย ความล้มเหลว หรืออุบัติเหตุที่ไม่คาดฝัน ในวินาทีนั้น ความรู้ทฤษฎีทั้งหมดอาจไร้ค่า ถ้าใจคุณไม่แกร่งพอ ความนิ่งที่คุณฝึกฝนมา จะถูกท้าทายด้วยความเจ็บปวดที่แท้จริง มันคือบทพิสูจน์ว่า สิ่งที่คุณมีคือทองแท้ หรือแค่ทองชุบ คนที่แสร้งทำเป็นนิ่ง จะสติแตกทันทีที่ภัยมาถึงตัว แต่คนที่นิ่งจากภายใน จะรับแรงกระแทกนั้น แล้วแปลเปลี่ยนมันเป็นพลัง ลองนึกภาพต้นไผ่ที่ลู่ไปตามลมพายุ มันยอมโอนอ่อน แต่มันไม่ยอมหัก มันนิ่งในแบบของความยืดหยุ่น ไม่ใช่ความแข็งทื่อ การยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นตรงหน้าอย่างศิโรราบ ไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการแก้ปัญหา มันเกิดขึ้นแล้ว คือประโยคที่ทรงพลังที่สุด ตัดความเสียใจในอดีต ตัดความกังวลในอนาคต แล้วโฟกัสที่วินาทีนี้เท่านั้น ว่าเราทำอะไรได้บ้าง การตระหนักรู้แค่ปัจจุบันขณะ จะช่วยลดน้ำหนักของปัญหาลง เหลือเท่าที่มันเป็นจริง ไม่ใช่เท่าที่จินตนาการของเราขยายมันจนใหญ่โต ในความมืดมิดที่สุด ความนิ่งจะกลายเป็นแสงสว่างนำทาง เมื่อคนอื่นมองเห็นแต่ทางตัน จิตที่สงบจะมองเห็นรอยแตกเล็กๆที่เป็นทางออก สัญชาตญาณของคุณจะทำงานได้ดีที่สุดเมื่อปราศจากเสียงรบกวน คุณจะรู้ว่าต้องรอหรือต้องรุก ต้องนิ่งเงียบหรือต้องเจรจา การตัดสินใจในช่วงวิกฤตที่ถูกต้องเพียงครั้งเดียว สามารถพลิกชีวิตจากหน้ามือเป็นหลังมือได้ และความสามารถนั้นไม่ได้มาจากโชคช่วย แต่มาจากการฝึกฝนจิตใจให้คุ้นชินกับความกดดัน จนความกดดันกลายเป็นเพื่อนสนิทของคุณ และเมื่อคุณผ่านพ้นมรสุมนั้นมาได้ คุณจะไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป บาดแผลจะกลายเป็นเหรียญตรา ความเจ็บปวดจะกลายเป็นบทเรียน และความนิ่งของคุณจะยกระดับไปสู่อีกขั้น ไม่ใช่ความนิ่งที่เกิดจากการพยายามข่มใจ แต่เป็นความนิ่งที่เป็นธรรมชาติ ราวกับท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ไพศาล ไม่ว่าจะมีเมฆดำพัดผ่านมามากแค่ไหน ท้องฟ้าก็ไม่เคยเปลี่ยนสี และนั่นคือกุญแจดอกสุดท้าย ที่จะไขความลับสูงสุดของจักรวาลแห่งจิตใจ ความเข้าใจที่ว่า ตัวเราไม่ใช่ศูนย์กลางของโลก และโลกก็ไม่ได้หมุนรอบตัวเรา การปล่อยวางตัวตนหรืออัตตา คือขั้นสุดยอดของวิชาใจนิ่ง ยิ่งแกร่ง เมื่อคุณไม่ยึดติดว่าคุณต้องชนะ คุณก็ไม่มีวันแพ้ เมื่อคุณไม่ยึดติดว่าต้องได้รับการยอมรับ คุณก็เป็นอิสระจากคำตัดสินของผู้อื่น คุณจะกลายเป็นดั่งสายน้ำที่ไม่มีรูปร่าง ไม่มีตัวตน แต่ทรงพลังมหาศาล สามารถไหลผ่านทุกอุปสรรค กัดเซาะทุกหินผา และหล่อเลี้ยงทุกชีวิต ความว่างเปล่านี้ไม่ใช่ความว่างเปล่าที่ไร้ค่า แต่มันคือความว่างที่พร้อมจะรองรับทุกสิ่ง คือภาชนะที่ไร้ขอบเขต จอมยุทธที่แท้จริงไม่ได้พกดาบไว้ที่เอว แต่มีดาบอยู่ที่ใจ และดาบนั้นไม่ได้มีไว้เพื่อฟาดฟันใคร แต่มีไว้เพื่อตัดกิเลส ตัดความลังเล และตัดความกลัวภายในใจตนเอง ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่การพิชิตกองทัพนับหมื่น แต่คือการพิชิตใจตนเองได้ในทุกสถานการณ์ คือการครองสติได้ในทุกขณะจิต นั่นคือความแกร่งที่ไม่มีวันสั่นคลอน จงจำไว้เสมอว่า ในโลกที่เสียงดังที่สุดมักจะได้รับความสนใจ แต่คนที่เงียบที่สุดมักจะเป็นเจ้าของอำนาจที่แท้จริง กลับไปฝึกฝนลมหายใจของคุณ กลับไปสังเกตใจของคุณ และสร้างป้อมปราการแห่งความสงบขึ้นมาท่ามกลางความวุ่นวาย เพราะเมื่อวันหนึ่งที่โลกถล่มทลายลงตรงหน้า คนที่จะยืนหยัดอยู่ได้เป็นสุดท้าย ก็คือคุณ คนที่ใจนิ่ง ยิ่งแกร่ง ขอบคุณที่ร่วมเดินทางทางความคิดมาด้วยกันในซีรีส์นี้ หวังว่าคุณจะค้นพบความสงบในแบบฉบับของคุณเอง สำหรับวันนี้ Poddee ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ